สอบถามเรื่องของ Car seat บ้างครับ ที่ตอนนี้มีการประกาศออกมาแล้วในราชกิจจานุเบกษาครับ ในส่วนของนครบาลเองตอนนี้เราจะดำเนินการยังไงบ้างครับ ช่วงแรกจะเป็นการตักเตือนจะเป็นการประชาสัมพันธ์หรือยังไงบ้างครับในช่วงระหว่างนี้
ก็ช่วงแรกท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อกี้เมื่อสักครู่ท่านก็ได้สั่งการแล้ว ก็จะเน้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบในเรื่องข้อกฎหมายนี้ อย่างไรก็ตามก็คงประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้น เนื่องจากพรบจราจรทางบกตรงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นฉบับที่ 13 พ.ศ. 2565 ตรงนี้ประกาศในราชกิจจาวันที่ 7 พฤษภาคม ซึ่งก็จะมีผลใน 120 วัน ก็จะอยู่ที่วันที่ 5 กันยายน วันที่ 5 กันยายนถึงจะมีผลบังคับใช้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยการประชาสัมพันธ์เราก็มีระยะเวลาประมาณ 120 วัน ก็ น่าจะมีเพียงพอที่พี่น้องประชาชนนั้นน่าจะพอรับรู้รับทราบ อย่างไรก็ตามในสาระสำคัญของไอ้เรื่องคาร์ซีทเนี่ย มันก็มีพี่น้องประชาชนหลายท่านก็อาจจะห่วงใยว่าเอ๊ะ อาจจะสร้างความลำบากในส่วนของพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนหรือเปล่า ตรงนี้มันมีอยู่ 3 ประเด็น ในประเด็นแรกนั้น การจัดที่นั่ง ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก อันที่ 2 ก็เป็นจัดที่นั่งพิเศษ อันที่ 3 ก็มีวิธีการเพื่อที่จะป้องกันอันตราย ตรงนี้ครับ ก็เป็นการบ้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะต้องประกาศกำหนดออกมา กำหนดรายละเอียดว่าที่นั่งสำหรับเด็กจะต้องมีมาตรฐานยังไงบ้าง มีมาตรฐานมอก.อะไรยังไง ที่นั่งซื้อมามือสองอะไรต่างๆ ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยสงสัย ตรงนี้ รายละเอียดตรงนี้ยังไม่ออก เนื่องจากว่าเมื่อ กฎหมายมีผลบังคับใช้ 5 กันยา หลังจากนั้นเนี่ยก็ในเรื่องรายละเอียดตรงนั้นก็จะมีเวลาอีก 90 วัน ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะกำหนดออกมาก็คือภายในวันที่ 5 ธันวาคม 2565 นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่ามีข้อกฎหมายตรงนี้ออกมาแล้วนะ ก็ขอให้มีการเตรียมความพร้อมไว้ สำหรับรายละเอียดในเรื่องของการว่าที่นั่งสำหรับเด็กเป็นยังไง แล้วก็วิธีการเพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ จะทำยังไง อันนี้มันหรือคือ 3 อย่างเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องดูประกาศ ข้อกำหนดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งครับ
คือตำรวจนครบาลเราคงไม่ถึงขนาดว่าถ้ามีการตั้งด่านแล้วต้องมาตรวจในรถว่าถ้ามีเด็กนั่งคงไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมครับ ในช่วง 120 วันเนี่ยครับ
ก็เรียนแล้วว่าในช่วง 120 วันนี้ยังไม่มีผลบังคับใช้นะ ต้องเรียนว่าที่ท่านผู้บัญชาการก็เน้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้การบังคับใช้ก็คือต้องวันที่ 5 กันยายนเป็นต้นไป นะครับ แต่แน่นอนครับในทุก ความผิดทุกข้อกฎหมายที่เราเน้นย้ำแม้เมื่อมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยเราก็ยังเน้นมาตรการของการแบบประชาสัมพันธ์ การป้องปรามการตรวจเตือน เราก็จะมีระยะเวลาเป็นขั้นเป็นตอน เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ปรับตัวครับ
ขอสอบถามในส่วนของช่วงวัยครับของเด็กที่จำเป็นที่ต้องถูกบังคับใช้ให้มีการใช้คาร์ซีทนะครับ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้คำนวณระยะเวลาอายุของบุตรหลานตัวเองว่าอาจจะต้องอยู่ในบังคับเมื่อมีการบังคับใช้ตามกฎหมายแล้ว
ครับอันนี้ก็อายุไม่เกิน6ปี อันนี้ก็คือเด็กอายุไม่เกิน6ปี อันนี้ก็คือ อยู่ใน อนุขอไข่นะครับ และอีกประการหนึ่งก็ที่มีความสูงไม่เกิน135อันนี้ก็จะต้องมีการนั่งที่รัดเข็มขัดอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้คนอยู่คนละอนุ นะครับ แต่ว่าเด็กเนี่ยก็คือไม่เกิน6ปีครับ
ได้มีการหารือกันไหมครับว่าสมมุติเกิดคือการที่จะให้เด็กไปนั่งคาร์ซีทเนี่ยมันเป็นเรื่องยากพอสมควรเกิดเด็กไม่ยอมนั่งจริงๆนะฮะแล้วพ่อแม่ผู้ปกครองควรจะต้องยังไงฮะหรือใช้เป็นรูปแบบของการ ดูแลนั่งในขณะนั่งยังไง
อ๋อที่ผมเรียนแล้วไงครับว่ามันมี3วิธี 1ก็ที่นั่งนิรภัย2มันก็มีที่พิเศษ พอพิเศษก็จะมีอีกรูปแบบซึ่งอยู่รายละเอียดกำหนด แล้วก็3วิธีการในเรื่องอย่างเช่นแบบ อาจจะอุ้มหรืออะไร ซึ่งตรงนี้มันจะต้องมีการ กำหนดในรายละเอียดและประกาศเป็นข้อกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านก็มีทางเลือกอยู่ หลายอย่าง แต่ก็ต้องยังไงก็ต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับขอบคุณกองบังคับการตำรวจนครบาล5ขอบคุณกองบังคับการตำรวจนครบาล1นะครับของกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ ยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็เราจะใช้ มาตรการในการดูแลพี่น้องประชาชน นะครับโดย การเปิดช่องทางร้องเรียนของเราก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็ยังโทรมาในช่องของ191ได้ นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากครับ
ครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของการแถลงข่าววันนี้ครับ สวัสดีครับ